มันมีเรื่องคนบ่มีโชคญาติโยมเนี่ยอย่าสุไปคิดว่า เจ้าของสิเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้บางเทื่อบ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาทุกสิ่งทุกอย่างเด้ถ้ามันบ่มีโชคมันบ่มีบุญล่ะมันก็ยากคือกันเนี่ยเนาะเกี่ยจังกับมันมีนิทาน มันมีครอบครัวชาวอินเดียครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่ลูก โดยเฉพาะลูกชาย เพิ่นมีลูกชายพ่อแม่ลูก เป็นครอบครัวที่ยากจนหลาย อดอยากยากจนขนาดบางเทื่อได้กินบางเทื่อก็บ่ได้กิน เมื่อหนึ่งครอบครัวเขาเนี่ยก็บ่มีข้าวที่สิหุงกิน เมียก็เว้าจาให้ผัวเนี่ยไปรับจ้างหาเงินหรือว่าข้าวสารมาหุงกิน ผัวก็อดรนทนบ่ได้ก็ออกไปหารับจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ว่าก็บ่มีผู้ใด จ้างเลยว่าซั่นไปจนกระทั่งตกยามตอนแลงก็ย่างกลับบ้าน ไปพ้อศาลพระกฤษณะที่มีคนบูชาอยู่กลางป่าก็เลยเข้าไปที่ศาลและก็ลำพึงลำพันถึงความยากความลำบากความจนของเจ้าของ จนกระทั่งพระกฤษณะปรากฏกายตรงหน้าเขาพร้อมกับฤาษีอีกผู้หนึ่ง เขาตกตะลึงชั่วขณะพอตั้งสติได้ก็ก้มกราบและเข้าใจว่าคงเป็นพระกฤษณะแน่นอนและก็อ้อนวอนขอพรต่างๆเพราะว่าพระกฤษณะเนี่ยเพิ่นเป็นเทพเจ้าของเขาว่าซั่นไปของชาวอินเดีย พระฤาษีก็เว้าขึ้นบอกว่าโอ้โตนี่เป็นคนบ่มีโชค แม้พระกฤษณะที่ให้พรก็บ่สามารถให้สำเร็จประโยชน์อีหยังได้ดอกว่าซั่น เขาก็อ้อนวอนเป็นการใหญ่ในที่สุด พระกฤษณะก็ให้พรสามขอ เขาสินึกเอาจังใดก็ได้เพียงสามเทื่อแล้วก็หายไป เขาก้มกราบด้วยความดีใจย่างฮ้องเพลงไปจนฮอดบ้าน เมียกับลูกเห็นเขาย่างฮ้องลำทำเพลงเป็นท้องบ่ฮู้ฮ้อนตั้งที่บ่ได้อีหยังติดมือกลับมาก็ต่อว่าเสียดสีต่างๆเขาก็บ่ว่าอีหยัง ได้แต่เว้าบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยเฮาสิสบายแล้วพระกฤษณะเทพเจ้าเป็นประทานพรให้เฮาแล้วว่าซั่นไป ผู้เป็นภรรยาก็ ถามบอกว่า พรอีหยังของโตล่ะเฮ้ยพรอีหยังของเจ้าว่าซั่น ผู้เป็นภรรยาก็ขึ้นเสียงกับผู้เป็นสามี เขาก็เล่าให้ฟังทั้งหมด ฝ่ายผู้เป็นเมียก็บ่ได้คิดถึงเรื่องอื่น ต้องการแต่สิให้โตเองเนี่ยสวยงามแต่เท่านั้น โลกก็สนับสนุนอยากให้แม่นี่ สวยงามผู้เป็นผัวก็เห็นดีนำเนี่ยเพราะว่าอยากให้เมียนี่เป็นผู้คนจบคนงามเป็นคนสวยคนงามว่าซั่นไป ก็เลยนึกถึงพระกิษณะและก็ให้นึกให้ผู้เป็นเมียเนี่ยสวยดังเทพธิดา ท่านใดนั่นเมียก็กลายเป็นเทพธิดาไป แบบสวยงามแบบหามองติบ่ได้ผู้ละ ผู้ชายผู้นั้นก็หลงชมภรรยาอยู่จนเวลาล่วงไป เหตุให้ข้อผู้เป็นผัวนี่แข็ง ผัวก็เลยให้เมียไปตักน้ำให้ ผู้อื่นตักบ่ได้ พระเอิญน้ำที่บ้านบ่มีบาดนี้ เมียก็เลยนำหม้อไปตักน้ำยังทาน้ำ ขณะเมื่อตักเสร็จเรียบร้อยกลับมาพ่อภัทระ ซึ่งกำลังบำเพ็ญตบะอยู่ พอได้ยินเสียงฝีเท้าฝีตีนจะมื่นตาขึ้นพอดี เห็นคนจบคนงามคนสวยดังเทพธิดาก็ตกตะลึงพึ่งเปิดบ่หลับตาอีกเลย ถึงหลับก็หลับบ่ลงคิดว่าโอ้แห้งตบะของเฮาเฮ็ดให้พระอิศวรเนี่ยคงทรงเทพธิดามาให้อย่างแน่นอน คนผู้นี้ก็เข้าไปเกี่ยวผ้าล่าสีเป็นการใหญ่พร้อมที่เขาปลุกปั้มเอาดื้อๆนั่งก็ต้องว่างน้ำแล้วก็หนีเข้าป่าไป ภัทรก็ติดตามเป็นการใหญ่เข้าใจว่านั่งให้โอกาสแก่ตนแล้ว ฝ่ายผู้เป็นผัวบัดนี้ค่อยเมียดนเมียน่านบัดนี้ บ่เห็นกลับมาก็เลยส่วนลูกไส้นั่นแหละติดตามไปจนพ่อหมอน้ำแต่ว่าบ่เห็นโตก็คิดว่านั่งคือสิไปโชว์ร่างให้กับคนทั้งหลายเพลิดเพลินไปแล้ว ย้อนนั่งเป็นคนจบคนงามเด้บัดนี้นั่งคงตะเลิดเปิดเปิงไปไง ต้องนึกให้กลายเป็นล่าเสียละเพราะธรรมศาสตร์ของล่าสิโยมังใดมักต้องกลับบ้านเสมอ ขณะที่ภัทรตามนั่งท่านตรงเข้าขั้วขอมืดดึงเข้ามาหมายสิจูบ ท่านใดนั่นนั่งกลับกลายเป็นล่า ก็เลยคิดว่าผีหลอกแล่นโกยเอาเลยบัด สองพ่อลูกยืนอยู่เว้ากันยังบ่ทันหูเรื่องล่าก็มาหอดมาถึงพอดี เห็นว่าเมียเป็นล่าก็เลยนึกให้เป็นคนในที่สุด ก็เบิดพรสามประการโดยบ่ได้อีหยังเลย คนบ่มีโชคเพิ่นจึงบอกว่าคนบ่มีโชคบางเทื่อเขาให้โชคไปแล้วแต่ว่าเอาขอได้สามอย่างที่ไหนได้เอาประการที่หนึ่งบัดนี้แม่นบ่ละญาติโยม เพิ่นก็โอ้ยขึ้น เห็นเมียว่าซั่นไป โลกก็เห็นดีเห็นงามบอกว่า ให้แม่โตเนี่ยให้สวยงามดังเทพธิดาเนาะขอพรจากพระกิษณะว่าซั่นไป ก็ได้มาบัดนี้ แต่ว่าบัดนี้โอ้ยไปแล้วเป็นยังไงล่ะ พอเป็นคนสวยคนงามรูปร่างหน้าตาดีมีแต่คนมักคนชอบแบบนี้ ออกไปนอกบ้านเขาสิปั้มเอาหนีตะเลิดเปิดเผยว่าซั่นไป ปรากฏว่าเนี่ยแหละ ก็เลยบอกว่าโอ้นั่งนี่ง่อยเพิ่นจบเพิ่นงามแล้วเพิ่นไปโชว์เลื่อนล่างเพิ่นไปโชว์กระทนกระโตให้ผู้ใดเบิ่งบ่น้อว่าซั่นบ่ได้ดอกแต่เป็นจังซี่ว่าซั่น เอาสาธุอธิษฐานขอพรข้อที่สองให้นั่งกลับเป็นล่าซะว่าซั่นไปเอาพอกลับเป็นล่ากลับมาบัดนี้ ก็เลยพอเห็นว่าโอ้ตอนนี้ผู้เป็นภรรยา ของเฮานี่ตอนนี้ เป็นล่าแล้วเอาพรข้อที่สามก็เลยบอกว่าสาธุกลับมาเป็นคนคือเก่าซะว่าซั่นไป ตกลงพรสามข้อก็เลยเบิดญาติโยมเนาะนี่แหละคนบ่มีโชค คนบ่มีบุญแม่นบ่ล่ะญาติโยมเนาะเนี่ยเทวดาให้พรเพิ่น สามข้อว่าซั่นไปที่ไหนได้ แทนที่สิไปคิดเอาอย่างอื่นว่านี่เนาะแทนที่สิไปคิดเอาอย่างอื่น กลับกลายเป็นว่า จังซี่จังซี่ว่าซั่น ก็แม่ภรรยาเนาะก็เอาใจผู้เป็นภรรยาล่ะเนาะ บอกว่าพรอีหยังว่าซั่น เมียก็บ่คิดถึงเรื่องอื่นว่าซั่นไปย้อนผู้ญาผู้ยิ่งเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาก็อยากจบอยากงามนี่แหละแต่มันแม่นอีหลีเนี่ยง่อยให้ข่อยได้จบได้งามให้ได้เป็นสาวแสนสวยแล้วว่าซั่นแม่บ่เฒ่าบ่แก่ว่าซั่นไปให้มันงามคือเจ้าเก่านี่นะให้มันงามคือจังกับนางเทพพระธิดาว่าซั่นไป กัน ผู้เป็นสามีก็ธรรมดาแหละฮักเมียเนาะก็อยากให้เมียงาม เราก็เอาตามใจเมียตามใจลูกอยากให้เมียงาม เราก็เนี่ยเอาละนึกถึงเทพพระเจ้าท่านที่เลยบอกว่าเอาเดี๋ยวเอาข้อหนึ่งไปเลยว่าซั่นไปสาธุให้เจ้าเนี่ยงามหาหม่องติบ่ได้เด้อว่าซั่นงามอีหลีบัดนี้ โอ้ยเราเห็น ภรรยาเราจังแม่นเป็นผู้จบผู้งามเนาะว่าซั่นชื่นชมแล้วบัดนี้ ปรากฏว่าให้นางงามให้ผู้งามนั่นล่ะ ไปตักน้ำว่าซั่นไปตักน้ำ ตักน้ำบ่กลับมาย้อนว่า มี ผู้ใดล่ะมีผู้บ่าวมีหยังก็เห็นคนงามก็โอ้ยเนาะมักแล้วบัดนี้เห็นเจ้าเป็นผู้จบผู้งาม บ่แม่นมักธรรมดาเด้สิเอามาเป็นคู่ครองให้ได้ว่าซั่นไปเฮ็ดให้แล่นหลบหนีว่าซั่นไปแล่นหลบหนี บ่กลับมาบ้านมาเงื่อนจักเทื่อแม่นบ่เมื่อวานนี่เว้ามาฮอดหม่องนี่เด้เนาะว่าบ่กลับบ้านทั้งลูกทั้งผัวก็ห่วงใยว่าซั่นก็เลยคิดว่าว่าซั่นย้อนความเป็นผู้จบผู้งามนี่ล่ะมันอาจสิเตลิดเปิดเปิงไปอยู่หม่องใดก็ได้ว่าซั่นไป บ่คิดแนวอื่นเบิ่น มัก สัตว์ชนิดหนึ่งก็คือล่านี่ล่านี่แต่แม่นว่า มัน เนี่ยล่ะไปหลงทางอีหยังมันสิพยายามหาทางกลับมา บ้านมาเงื่อนมันจนได้ว่าซั่นไป ก็เลยเป็นจังได๋ล่ะออกตนญาติโยม ก็เลยเสกก็เลย อธิษฐานว่าขอให้เมียนี่กลายเป็นล่าว่าซั่นไป สองพ่อลูก <laughs> เป็นจังได๋ล่ะโอ้ยญาติโยมพอเสกให้เป็นล่าก็ได้เป็นล่าอีหลีเนาะล่าก็มาฮอดมาถึงเห็นว่าโอ้ตอนนี้เมียเป็นล่า ก็เลยคิดว่าเอาเหลือพรอยู่ข้อเดียวก็คือ นี่ละ เสก ให้กลับมาเป็นคนคือเก่าซะสาธุว่าซั่นไป พรทั้งสามประการกับเบิดพอดีเลยเราก็เลยบ่ได้อีหยังเลยแม่นบ่ละญาติโยมนี่ล่ะพรสามข้อเห็นบ่ละญาติโยม เป็นอย่างไรล่ะผู้ชายผู้นั้นเราก็เสียใจหลายเด้บัดนี้ เสียอกเสียใจเพราะว่าได้พรสามข้อได้พรสามข้อเต็มเลยเด้ญาติโยมโสโปโสคอนได้พรสามข้อเบิดล่ะเสียใจหลาย แต่ว่าเอ้า อยากได้อีกว่าซั่นไป ก็เลยออกไปจากบ้านนั่นล่ะไปอีกเทื่อนึง ยังบ่ทันได้ไปฮอดได้ศาลพระกิษณะดอก ก็ไปพ้อพระฤาษีที่ปรมาสโตเองนั่นล่ะอีก ก็เลยถูกพระฤาษีหัวขวัญเยาะเย้ยแต่ว่าเขาก็บ่โกรธบ่เครียดบ่โกรธ กลับพยายามขอพรจากพระฤาษีและบอกว่าสิพยายามเอาชนะโศกให้มันได้ พระฤาษีก็แน่ เลือตนสงสารเนาะย้อนความที่ผู้ชายผู้นี้เล่ายากจนเข็ญใจนี่แล้วยากจนหลายจังซั่นล่ะ บางเทื่อก็บ่ได้กินบางเทื่อก็ได้กินจังซั่นนะขนาดข้าวสิหุงก็บ่มีว่าซั่นไป เล่าไปเว้าสู่เทพเจ้าฟังเล่าไปเว้าสู่พระฤาษีฟัง เล่าก็อ่อนว่อนพระฤาษีอีกจนกระทั่งพระฤาษีก็ ใจอ่อนย่อมให้ แต่ว่าพระฤาษีก็บอกด้วยกัน มีกติกาอยู่ ของสิ่งนั้นผู้ที่เห็นสิต้องมีของสิ่งนั้นหลายกว่าหนึ่งเท่าเสมอ เมื่อเขารับปากแล้วพระฤาษีก็ให้นึกพรได้สี่ข้อเขาก็ดีใจเฝ้ากลับไป ย่างห้องเพลงสลับกับหัวขวัญไปแก่ตลอดทางจนฮอดบ้าน ซึ่งเมียและก็ ลูกโยนั่นล่ะพ่อเมียและลูกหูเรื่องกับพากันดีอกดีใจอีกว่าโอ้ผัวเฮาได้ของดีพ่อเฮาได้ของดีมาแล้วว่าซั่นไป บาดนี้ผู้เป็นลูกก็หิวหลาย ก็เลยนึกถึงขนมปังหรือว่าผลไม้ต่างๆเขาก็นึกมาทันทีเลยลูกชายเขาดีใจคราวนี้สิได้ชื่อว่าเป็นคนมีหน้ามีตาในการแจกของให้พวกหมู่ที่เคยดูถูกเขาละต่อไปพวกนั้นก็สิได้เห็นเขาเป็นผู้มีความสำคัญ ฝ่ายผู้เป็นภรรยาจะขอให้ผัวเนี่ย คิดฮอดจี้เพชรอย่างดีชนิดที่บ่มีผู้ใดคือบ่มีผู้ใดเหมือนว่าซั่นไป ผู้เป็นผัวก็ย้อนความหักนอกกัน ย่อมนึกให้เด้ ภรรยาบัดนี้พอได้ของสมใจพร้อมกับลูกก็พากันไปเกี่ยวอวดและก็แจกให้ผู้อื่น พอไปแสดงให้เขาเห็นตอนนั้นล่ะชาวบ้านที่แนมเห็นก็กลับมีของเหล่านั้นหลายกว่าเจ้าของถึงหนึ่งเท่าโตบัดนี้เบิ่งที่ล่ะ ผู้อื่นเขาปัดมีหลายกว่าจังซั่นนามีหลายกว่าเจ้าของจังซั่นนา พอคิดฮอดยามใดก็โอ้ยนี่ล่ะเขามีหลายกว่าเจ้าของเขามีหลายกว่าเฮาจังซั่นนาพอไปแสดงให้เขาเห็น มันซ้ำบ่น้ำบัดนี้ มันก็มีความสวยความงามคือจังกับของนางน่ะละว่าซั่นแทนที่สิได้หน้ากลับถือกหัวขวัญถือกหัวเราะเยาะเย้ย ภรรยาก็เลยพาลูกกลับบ้านและก็เล่าเรื่องทั้งเบิดให้ผู้เป็นผัวฟัง ผัวเว้า ไปก็เลยบอกว่าโอ้ข่อยลืมบอกไป ว่าถ้าแม่นเจ้าได้อีหยังแล้วเนี่ยไปอวดให้ผู้อื่นเห็นคนที่เห็นเนี่ยสิมีของสิ่งนั้นหลายกว่าเจ้าหนึ่งเท่าเด้ว่า ผู้เป็นภรรยาพ่อได้ฟังจังสันก็เลยคิดที่สิแกล้งชาวบ้านด้วยความริษยาบ่อยากให้ผู้ใดได้ดีกว่าต้องการเอาชนะชาวบ้านให้ได้ ก็เลยอ้อนวอนขอให้ผัวเนี่ย นึกให้ตาของนางเนี่ยบอดหนึ่งข้างเพื่อสิได้ทรมานคนทั้งหลายให้สาแก่ใจ ผัวสิบ่ยอมกับบ่ได้ย้อนความหักเมียนี่ล่ะในที่สุดผัวก็เลยเอาผ้าผูกตาตัวเองและก็ลูกชายซะก่อนและก็นึกให้เมียนี่ตาบอดหนึ่งข้าง เมียกับเจียวไปอวดคนอื่นจนพวกที่เห็นพากันตาบอดทั้งสองข้างไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลย พวกชาวบ้านชาวเมืองเมื่อตาบอดกับพากันตกใจ ย่างเจียวเพ่นผ่านส้นกันตำกันหัวหลังข้างแตกหัวโน่ไปตามกันทรงเสียงห้องละง้มไปทั่ว แม้แต่ผัวและลูกกับบ่กล้าแก้ผ้าปิดตาออกเพราะว่าย่านตาบอดคือจังกับคนอื่นๆก็เลยพากันอดข้าวอดน้ำเมื่อบ่ได้กินข้าวหลายมื้อหลายเว้นก็หูสึกหิวหลายก็เลยพากันจมไปต่างๆหน้า ฝ่ายพระฤาษีก็มาปรากฏโตขึ้นข้างๆและก็เว้าขึ้นบอกว่าใส่เอาผ้าหัดตาไว้เฮ็ดหยังโลเปิดตี้ล่ะเปิดตี้ว่าซั่น เขาก็เลยถามบอกว่าเปิดได้บ่ท่านว่าซั่น แล้วก็เว้าบอกว่าหิวสิตายอยู่แล้วร้านค้าก็บ่มีผู้ใดขายเพราะว่าตามันบอดเบิดผ้าก็เปิดบ่ได้กำเว้นแท้ๆไปทางใดก็บ่ได้ ถือคนตำคนส้นล้มกิ่งไปหลายเทื่อหลายครั้งแล้ว พระฤาษี พอได้ยินจังซั่นก็เลยได้เว้าขึ้นบอกว่าเอา กะโตเนี่ยมึงเนี่ยมันเป็นคนบ่มีโชคบอกแล้วบ่เชื่อเหลือพรอีกข้อหนึ่งบ่แม่นบ่เป็นหยังบ่นึกให้มันกลับตาดีทั้งหมดโลกนี่มาทรมานอยู่จังซี่ได้โอ้ยคนบ่มีโชคเอ้ยว่าซั่นนี่เหลือพรอยู่ข้อหนึ่งเอา คือติล่ะให้กลับมาตาดีทั้งหมดเนี่ยสิมาทรมานจังได๋เนี่ยว่าซั่น พระฤาษีพอเว้าจังซั่นก็หายโตไปผู้เป็นผัวผู้เป็น สามีพอได้ฟังจังซั่นก็คิดขึ้นมาได้ก็เลยนึกให้ตากลับดีเป็นปกตินำกันทั้งหมด ในที่สุดออกตนญาติโยมผัวเมียและลูกก็กลับมาอยู่กระท่อมมาอยู่กระต๊อบมาอยู่เถียงใช้ชีวิตยังยากจนคือเก่าตามเดิมนั่นละนี่ล่ะเพราะเชื่อภรรยาเกินไปซ้ำบ่หนำกับลิษยา ทะเยอทะยานเกินประมาณในที่สุดก็เลยทำลายโตออกตนญาติโยมตัวผู้ตัวคนนิทานเรื่องนี้เพิ่นก็เลยสรุปว่าคนเนี่ยถ้าขาดปัญญาเนี่ยจะสิรักษาของมีค่าไว้บ่ได้เห็นบ่ล่ะญาติโยม นี่เนาะมันเป็นนิทานเนี่ยนิทาน <laughs> คนบ่มีโชคญาติโยมเอ้ยนี่ล่ะจึงว่าบุญไผบุญมันเด้อในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เฮ็ดบุญให้เฮ็ดบุญนิทานเด้เนี่ยแต่ว่ามันสอนใจดีเหลือเกินนะนิทานเรื่องนี้มันสอนใจดีเหลือเกินเนาะ นำมาเว้าสู่ฟังลองคิดต่อไปนี่ล่ะ คนบ่มีบุญกันยังว่าคนบ่มีโชคกันยังว่าจึงว่าเป็นหยังเพิ่นจึงให้เฮ็ดบุญก็ย้อนจังซี่ล่ะ สร้างแปลงไปเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยสะสม สั่งสมอบรมพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเพิ่นสอนสุโขปุญญัสสะอุจจโยนี่ล่ะไปลิษยาอาฆาตพยาบาทนี่แหละลิษยาหมู่นี่แหละเห็นหมู่ได้ดีย่านแต่หมู่ได้ลื่นแม่นบ่เป็นจังไดล่ะโอ้ยสิไปขอแนวอื่นก็บ่ขอ ขอให้เจ้าของตาบอดข้างนึงว่าซั่นโอ้ยจังแม่นคักดอกคนอีหยังมักกะเดียกกะดอเนี่ยไปลิษยาหมู่บัดนี้ย่านหมู่ได้ลื่นเห็นเขาได้ดีแห่งดีใจนำตัวแม่นบ่ คนเฮาเนี่ยถ้ามีเมตตากรุณามีมุทิตาจิตมันก็ดีแม่นบ่ล่ะญาติโยมอันนี้เฮ็ดจังได๋ล่ะย่านแต่หมู่ได้ลื่นแม่นบ่ย่านแต่หมู่ได้ลื่น <laughs> โอ้ยเจ้าของก็เลยเห็นบ่ซ้ำ บ่ได้อีหยังเลยแม่นบ่ล่ะญาติโยมนิทานเด้นี่นิทานเนาะเนี่ยบุญไผบุญมั่นคือกันเด้เห็นบ่ล่ะบางเทื่อเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่ มันต้องนี่ล่ะ อยู่ที่บุญ บุญภาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่นายก็รักนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะญาติโยม บุญไม่พาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็นายแม่นบ่ล่ะญาติโยม โอ้ยใจแม่นคักเนาะนิทานเด้นี่ญาติโยมเนาะแต่ได้ฟังนิทาน ฟังนิทาน แม่นบ่ทุกข์ยากลำบากจนนี่แล้วก็คือจังกับนี่แหละคนบ่มีโชคแม่นบ่ล่ะญาติโยม บางเทื่อนี่เอามีลาภลอยถูกหวยรวยเบอร์ บางเทื่อนี่เอาพุ่นน่ะถูกลอตเตอรี่รางวงรางวัลอีหยังพุ่นแล้วแม่นบ่แต่เจ้าของเป็นผู้บ่มีโชคบางเทื่อได้มาแล้วบ่ฮู้จักในการสร้างคุณสร้างประโยชน์มันก็เบิดกระตนกระโตกคือกันแม่นบ่ สิเงินหลายล้านปานใดมันก็เบิดไปได้คือกันนั่นแหละย้อนว่าเจ้าของบ่มีโชคนี่แหละจึงว่าบุญเนี่ยสำคัญเด้ออย่าไปจิ้มบุญนี่แหละอีหยังต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่บุญนั่นแหละสร้างแต่งไป ย่ำบุญ บุญเฮามีญาติโยมเนาะบุญเฮามีเพิ่นจึงบอกว่าย่ำมันบุญมีคนเฮาเนี่ยแต่ย่ำมันมีบุญเฮ็ดอีหยังมันก็ดีเบิดล่ะญาติโยม ปางไฟไว้ปางมันไว้สะก่อนจังซั่นล่ะบุญเจ้าของฮอดซำใดเอาบุญเจ้าของเนี่ยเฮาฮู้จักว่าเจ้าของบุญน้อยเฮาก็สร้างไปเรื่อยๆจังซั่นล่ะสร้างไปเรื่อยๆคอยเฮ็ดคอยทำคอยสร้างคอยแปลงไปนี่ล่ะบุญเนี่ยมันแตกต่างกันบุญไผบุญมันญาติโยมท่านเจ้าคุณจึงเบิ่งเนี่ยล่ะว่าชีวิตของเฮาคือกันเด้ บางเทื่อก็ต้องเฮ็ดบุญต้องสร้างบุญไว้บ้างบ่แม่นกินแต่บุญเก่า บ่แม่นกินแต่ของเก่าจังซั่นล่ะต้องสร้างบุญใหม่ไว้พร้อมจังซั่นล่ะจึงบอก บางเทื่อก็บอกพระบอกเณรบอกลูกพระลูกเณรว่า เฮาอย่าประมาทเด้อต้องเฮ็ดบุญสร้างบุญไว้เรื่อยๆเด้ทำวัดไหว้พระสวดมนต์ คนเฮาเกิดมามันมีทั้งดีมันมีทั้งชั่วคะเข้ากันไปนั่นละบาปกับบุญมันก็ค่อนกันจังซั่นละ แต่ว่าให้เฮ็ดบุญเนี่ยมันหลาย บาปน่ะเฮ็ดให้มันน้อยจังซั่นละมันจึงสิรักษากระตนกระโตเนี่ยยามบุญมันมีมันก็ได้เองดอกอันใดก็ตามแต่ละอย่าไปดิ้นไปร่นอีหยังมันเกินไปแต่มันบุญมันมี